สวัสดีค่ะ เจอกันหนุ่งหนิง Lady a Voyage กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้หนุ่งหนิงก็คือ happy มากนะ เพราะว่าอยู่ที่โรงแรมโปรดค่ะ Victoria Jungfrau Grand Hotel and Spa ที่เมือง Interlaken ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โรงแรมนี้นะคะหนุ่งหนิงก็เคยมาพักแล้วเมื่อหลายปีก่อน มารอบนี้เนี่ยตั้งใจมาเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่ง renovate เสร็จเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนั้นนะคะคือโรงแรมที่เราพักสวยงามมากจากด้านนอก โรงแรมนี้นะคะเขาก็มีสมญานามว่า The Grand Old Lady ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แปลว่าแบบเป็นหนึ่งในโรงแรมที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานเก่าแก่ ซึ่งถ้าเกิดใน Interlaken เนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่เก่าที่สุด แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นโรงแรม 5 ดาวที่สวยงามแล้วก็หรูหราที่สุดค่ะ ตั้งแต่สมัยปี 1865 เนี่ยจริง ๆ แล้วโรงแรมเนี่ยเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งที่เรียกว่าวิกตอเรีย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่าฝั่ง Jungfrau แล้วเขาเพิ่งมาสร้างห้องโถงตรงกลางนะคะ แล้วก็รวม 2 ตึกเนี่ยเข้าด้วยกัน ก็เลยกลายเป็น Victoria Jungfrau ค่ะ ถึงแล้วค่ะวังของหนูหนิงเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบท่องเที่ยวสไตล์ lady แบบนี้นะคะ กด subscribe กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์วังต่อนะคะ เข้ามาถึงนะ อันนี้คือจุดถ่ายรูปที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะคะ เป็นห้องโถงใหญ่ ๆ คือจริงๆ ตอนนี้เรามาในช่วง autumn นะ แล้วก็กำลังจะคริสต์มาสเขาก็เริ่มประดับตกแต่งเป็นคริสต์มาสแล้วค่ะ และตรงนี้ก็คือที่ reception นะเวลามาเช็คอินค่ะ คือที่เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันตกแต่งแบบมันมีความคลาสสิกแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ใส่ความแบบ modern เข้าไปด้วยดูสีโซฟาก็จะเป็นแบบสีขาวสีดำมันก็เลยจะมีความแบบว่า ผสมผสานระหว่างโบราณนะคลาสสิกกับแบบสมัยใหม่แล้วมาดูบาร์คลาสสิกมาก ก็กลางคืนเขาก็จะมีเล่นดนตรีสดนะคะ ตรงนี้คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนเยอะมาก แต่ว่าอันนี้คือกลางวันเนาะก็เลยยังไม่ค่อยมีคน อันนี้ไม่ค่อยกล้าเสียงดังนะ เพราะว่าเกรงใจแขกคนอื่น อันนี้ห้องสมุดค่ะ ก็เห็นคนมาเล่นพูลเยอะมาก ช่วงที่หนึ่งมาตอนนี้มันเป็นหน้า low เนาะ ก็ค่อนข้างโชคดีคือแขกก็ไม่เยอะ แต่เขาบอกว่าปกติถ้ามาหน้า high นี่คืออย่าหวังนะ คือแขกแน่นมาก โดยเฉพาะคนเอเชียคือที่นี่เยอะมากค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ มี history เลย Salon Rouge Rouge เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสีแดง เพราะฉะนั้นห้องเนี่ยก็จะตกแต่งสไตล์สีชมพูชมพูแดงๆนะ ชอบเพราะว่าถ้าดู detail มีดอกไม้มีความแบบ lady มากผู้หญิงมาก และทุกอย่างที่ตกแต่งเนี่ยคือตั้งแต่ 1865 นะ 150 กว่าปีแล้วนะ คือตรงนี้คือรักษาไว้ได้ดีมาก คือแค่มาถ่ายรูปก็happy แล้วนะห้องเนี้ยคือมันสวยมากจริงๆ โรงแรมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอันนี้คือทางเข้า main ของเขานะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นบันไดวนขึ้นไปแบบนี้ เขาก็บอกว่าผู้หญิงอ่ะเวลาใส่เดรสยาวๆเนี่ย ก็จะต้องเดินลงสวยๆมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นประตูทางเข้าออกทางนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางเข้าออกไม่ใช่ทางนี้แล้วนะคะ ทางเข้าออกก็คืออยู่hall main ตรงกลาง ตรงนี้เป็นบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารที่เราทานข้าวเช้ากลางวันเย็นก็คือเป็น all day dining ทางนี้ค่ะ ดูความอลังการของที่โรงแรมนี้นะคะ chandelier เยอะมากทุกๆ ห้องตรงนี้จริงๆอ่ะเป็นห้อง meeting room นะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนอยู่ในวังจริงๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง ballroom นะคะ ที่เลิศหรูอลังการมาก อยากจะนำเสนอห้องนี้มากเลยค่ะ ห้องที่หนูหนิงอยู่รอบนี้นะ คือห้องเบอร์ 350 ซึ่งเป็นห้อง premium suite จะบอกว่าใหญ่มากดูยาวไปถึงนู่นนะ สามารถเข้าได้ทั้ง 350 แล้วก็ 352 นะคะ แล้วห้องนี้ก็คือใกล้ลิฟต์นะ เดินออกมาถึงก็คือเจอห้องเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ Home sweet home ของเรานะคะ เข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวหรือโต๊ะนั่งทำงานทำอะไรก็ได้อเนกประสงค์ นี่ อันนี้ก็คือมีโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ คือหนูหนิงอะมาถึงวันแรกที่เช็คอินเนี่ยมันก็ไม่ได้ดึกมากนะ มาเช็คอินประมาณแบบช่วงเย็นๆ มันก็เลยไม่เห็นวิวอะไรเลย มันมืดแล้ว แต่ว่าวันนี้ให้ดูวิวค่ะ มันสุดยอดมากที่วิว เพราะว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานะคะ คือยอดเขา Jungfrau ค่ะ แล้วก็ไอเกอร์นะคะ มอนช์ก็จะเห็นน้องวัวด้วย สุดยอดมากจากหน้าต่างห้องเราเลยค่ะ ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ terrace เนี่ย ไม่ใช่ terrace นี้ terrace เดียวนะคะ มี 4 terrace เลย คือมันใหญ่แล้วมันก็กว้างมาก ตรงนี้เป็น living room ที่หนูหนิงก็คือมานอนสบายมาก คือรู้สึกแบบ <laughs> เหมือนอยู่บ้านมากนะ เตียงนี้คือสบายสุดๆ และที่ชอบมากเพราะว่าห้องนี้เนี่ยคือมากัน 2 คนนะ เวลาคนนึงจะนอนแล้วอีกคนนึงยังนั่งทำงานอยู่แล้วก็มานั่งห้องนี้ก็ไม่รบกวนกันนะคะ ห้องเนี้ยมันสุดยอดที่วิวนะ อยู่ตรงไหนของห้องก็เห็นวิวหมดเลย เหมือนตอนนี้เทือกเขาโอบล้อมเราจริงๆ อันนี้ก็จะเรียวๆหน่อยนะ เพราะว่าแม่บ้านกำลังทำความสะอาด ห้องนอนก็ถ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เห็นวิวเหมือนกัน ก็คืออย่างที่บอกว่า terrace เนี่ยจะมีทั้งหน้าห้องนอนด้วยทั้งหน้าห้องรับแขกด้วย เพราะฉะนั้นคือจะอยู่มุมไหนจะนอนอยู่บนเตียงก็ยังเห็นวิว คือบอกได้เลยว่าอยู่ได้หลาย ๆ วันนะไม่เบื่อ เพราะว่าวิวมันสวยมากจริง ๆ และมุมทางซ้ายนะคะ เราก็จะเห็นเป็นโบสถ์ด้วย ห้องน้ำก็สะดวกมากเพราะว่ามี 2 ห้อง ซึ่งไม่ได้มีแต่ห้องน้ำนะจ๊ะ มีห้องน้ำและห้อง shower เลย ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นห้องน้ำแล้วก็มีbathtub ด้วย เพราะฉะนั้นสามารถอาบน้ำพร้อมกันได้ ผลิตภัณฑ์ในห้องเขาใช้ของอังกฤษนะคะของ Molton Brown ค่ะ ห้อง Premium Suite นะก็มีหลายโทนสีให้เลือก อย่างที่ของหนิงอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่สีโปรดของหนิงคือเป็นสีเขียวครีมนะคะ ก็ถูกใจห้องนี้มาก แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบโทนสีน้ำเงินครีมนะคะ ก็ต้องเลือกเป็นห้องหลุยที่ 16 ค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหทางเข้าห้องนี้หรูหราอลังการมีโคมไฟมาต้อนรับตั้งแต่หน้าห้องแล้วนะคะ วิวเนี่ยเหมือนเหมือนกัน แต่ก็คืออลังการที่ terrace ค่ะ สามารถออกไปนั่งเล่นนอนเล่นได้ ซึ่งถ้าใครมาหน้าร้อนหนุ่งหนิงแนะนำเลยว่าให้จองห้องนี้นะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยของห้องเนี่ย layout เหมือนเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่โทนสี แล้วก็อยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ อีกห้องหนึ่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะก็ต้องเลือกเป็นห้อง Deluxe Duplex เพราะว่าห้องนี้คือเดินเข้าไปถึงก็จะแบบโอ้เห็นว่ามีบันไดทางขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็น 2 สัดส่วนอย่างชัดเจน ก็คือสัดส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น living room นะคะ เดินขึ้นบันไดไปก็เป็นห้องนอนกับห้องน้ำถ้าใครชอบวิวภูเขานะคะ แล้วมองลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นเป็นน้ำพุนะคะ เหมือนแบบอยู่บ้านตัวเองก็ต้องเลือกเป็น type นี้ค่ะ ห้องพักที่นี่คือต้องบอกว่าคือมีแบบ 10 กว่า type นะ เยอะมากจริงๆ ลองไปดูในเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าแต่ละ type เนี่ยก็เหมาะกับความต้องการของแต่ละคน บางคนมาแบบครอบครัว บางคนมีเด็ก บางคนชอบวิวนี้นะคะจำง่ายๆเลยนะ คือถ้าอยากได้วิว Jungfrau Eiger Mönch นะคะ ให้เลือก type ที่ขึ้นด้วยคำว่า Deluxe ค่ะ แต่ถ้าเกิด type ที่ขึ้นด้วยคำว่า Superior ก็จะเห็นวิวภูเขาด้านหลังที่เป็นวิวของ Heidekulm ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง type นะที่หนิงว่า private มากๆ แล้วก็สบายนะคะ นั่นก็คือเป็นของ Spa Suite ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนข้างหลังของโรงแรมนะคะ ที่จะเห็นวิวภูเขาเป็นทางด้าน Heidekulm ค่ะ ห้องนี้ก็จะตกแต่งสไตล์ไม้ๆนะคะ อยู่สบายๆ มีอุปกรณ์ฟิตเนสนะอยู่ในห้องเลย และก็อยู่ในบริเวณของสปา คือสามารถแบบเดินไปทำสปา ไปอบไอน้ำซาวน่าใส่เสื้อคลุมเดินลงไปได้เลยค่ะ type เนี้ยเหมาะกับคนที่จะมาทำสปาโดยเฉพาะ แล้วก็เงียบสงบนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้พาเด็กมาพักใน type นี้ค่ะ พูดถึงสปาที่นี่ก็คือเด่นมากนะ เพราะว่าสปาที่นี่คือใหญ่มากนะ 5,500 ตารางเมตร ซึ่งเขาก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างจากุซี่ ซึ่งรอบนี้คือเสียดายมาก เขาปิดล้างทำความสะอาดประจำปีนะ รูปที่เห็นนี่ก็คือเป็นรูป insert ของทางโรงแรมนะคะ แล้วก็มี outdoor ด้วยนะคะ เป็น outdoor จากุซี่ ซึ่งอันนี้เขาก็จะเปิดตอนหน้าร้อนค่ะ แล้วก็ยังมีห้องอบไอน้ำ ห้องซาวน่า ห้องยิม แล้วก็มีคอร์ตเทนนิสที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่ดูหนิงชอบมากเลยนะคะ ก็คือ Kids Club ค่ะ Kids Club ที่นี่อลังการมาก ปกติที่เห็นทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นแค่ห้อง แต่ว่าที่เนี่ยอยู่ในบ้านหลังใหญ่เหมือนเนอร์เซอรี่หรือโรงเรียนอนุบาลได้เลยค่ะ ชอบไอเดียการตกแต่งของแต่ละชั้น เพราะว่าเขาก็จะมีแบ่งโซนเด็กเล็กแบบ baby จนถึงเด็กโต มีห้องให้วาดรูประบายสี ห้องดนตรี game room ห้องอ่านหนังสือ และแต่ละห้องก็จะมีการตกแต่งของเล่นตุ๊กตาโทนสีวอลเปเปอร์ที่ตกแต่งไม่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ขนาดห้องนอนพักนี่ยังน่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับหนุ่งหนิงเนี่ยก็คิดว่า Kids Club เนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะมีเวลาส่วนตัวอย่างเช่นจะไปสปาหรือจะออกไป day trip ข้างนอกโรงแรมก็สามารถฝากลูกไว้ได้ ก็จะได้รู้สึกปลอดภัยหายห่วงมีคนดูแลให้ ซึ่งพนักงานก็บอกว่าเด็กๆชอบที่นี่มากนะคะ ติดใจแบบว่าไม่อยากให้เช็คเอาท์ออกไปเลยค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็หลากหลายมากนะคะ international มาก มีอาหารฝรั่ง มีข้าวต้มด้วยนะ แล้วยังมีอาหารแขกก็สามารถดูเมนูนะคะ แล้วก็สั่งเพิ่มได้ ถ้าเกิดในเมนูเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ว่าเฉพาะในบุฟเฟ่ที่เขาเตรียมไว้ต้องบอกว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ อย่างจากที่หนึ่งไปมาหลายโรงแรมเนี่ย ต้องบอกว่าที่เนี่ยถือว่าเป็นอาหารเช้าที่เยอะมากสำหรับโรงแรมในสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ ห้องอาหารนี้นะคะ Radius by Stefan Beer อันนี้คือชื่อเชฟเนาะเขาเพิ่งได้มิชลินนะคะ 2023 แล้ววันนี้คือเป็นวันที่โชคดีมาก เพราะว่าหนิงอ่ะได้มีโอกาสเจอเชฟสเตฟานเลย แล้วก็ได้คุยนะคะ
It's the same concept. So you have the state of whatever it is, Illinois and so on. And here is the same in Switzerland, but you have 26.
เขาบอกว่า Radius มาจากว่าเขาอะหาผักผลไม้ local product นะคะ ในรัศมีที่อยู่ใน Interlaken เนี่ยไม่เกิน 50 กิโลเมตร เขาเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพแถวนี้นะคะ เพื่อมาทำอาหาร ก็อยู่ประมาณ 8-9 คอร์สนะคะ ใช้เวลารับประทานประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งเชฟก็บอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยากจะนั่งนานหน่อยให้อธิบายก็นั่งนานได้ แต่ถ้าเกิดใครรีบก็บอกได้ค่ะ ต้องมาลองนะ เพราะว่าเชฟน่ารักมากนะคะ แล้วร้านอาหารก็สวยมากๆเลยค่ะ ถัดจากร้าน Radius นะก็จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่ดังมากซาโพคีนะคะ คือตั้งแต่มาที่เนี่ยทุกคนย้ำว่าเธอจะต้องมากินพิซซ่าให้ได้นะ และเมนูที่เนี่ยคือมันเยอะมากก็คือเลือกไม่ถูกก็เลยถามเขาว่าแนะนำเมนูไหนเอาที่เขาแนะนำเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ มันประกอบ โคตรดี กลิ่นมันแบบมะกอกมะกอกอ่ะ พิซซ่ามาแล้วค่ะ นี่เป็นเมนูที่เขาแนะนำเป็นเมนูที่พนักงานบอกว่าตัวเขาเองก็ชอบกินนะ มันเป็น Parma ham ชีสแล้วก็มีมะเขือเทศ จานใหญ่มาก แล้วพอเราก็อยากลองพาสต้าด้วยนี่ก็เป็นพาสต้าซีฟู้ดซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเส้นสดที่เขาทำเองนะ อันนี้ก็คือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้องลองค่ะ ดีงามมาก แป้งนุ่ม ชีสหอมมาก เขามีใส่ truffle oil ด้วย คือแค่ยกมาเนี่ยคือได้กลิ่นทรัฟเฟิลแล้ว พอกินไปนี่คือแบบมันจะมี ความหอมของทรัฟเฟิล ผสม Parma ham คืออันนี้ดีนะคะ มาอยู่ที่โรงแรมนี้สะดวกสบายบ้างนะ เพราะว่าเขาก็จะมีบัตร Interlaken คือเป็น Visitor Card อันนี้เขาให้ฟรีนะ ซึ่งเราสามารถขึ้นรถบัสเมือง Interlaken แล้วก็เมืองใกล้ๆเนี่ยได้ฟรี ซึ่งเขาก็จะมีคู่มือมาให้ อันนี้มันเยอะมากเนาะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามีส่วนลดอะไรบ้าง อาจจะลดแบบ 10% 20% 25% นะคะ จากหน้าโรงแรมเนี่ยเดินไปสถานี Interlaken West ไม่เกิน 10 นาทีก็ถึงสถานีนะคะ ซึ่งพอจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถไปเที่ยวเมืองอื่นที่ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะไปเทือกเขา Jungfrau ที่เป็น Top of Europe จะไป Lauterbrunnen จะไปเมืองสเปียสคือเมืองใกล้ๆแถวนี้คือที่เที่ยวเยอะมาก และข้างหน้าหนูหนิงนี้นะคะ เป็นวิว city ซึ่งต้องบอกว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่แบบสนุกมากนะ นักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ช้อปปิ้งสบาย แล้วก็ร้านค้าเยอะมากนะ มีร้านนาฬิการ้านขายเครื่องประดับจิวเวลรี่กระเป๋ารองเท้า อาหารนี่คือมีครบทุกชาตินะ คือสะดวกมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังจะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เมือง Interlaken นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับห้องพักหรืออะไรในโรงแรมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะตอบไว้ให้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ